สวัสดีสวีดัสนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเอา สิงห์ปากเป็ดของหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินจังหวัดนครสวรรค์มาให้ชมนะครับ คลิปนี้เอามา4ตัวเลยนะมันคล้ายกัน นะมันคล้ายกันมากเลยก็เลยเอามาเป็นคลิปเดียวเลยนะครับ เนี่ย4ตัวเหมือนกันเลยนะนี่คือลักษณะ เนื้อหาของ สิงห์ปากเป็ดของหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดิน นะครับพุทธคุณมหาอุดนะครับมหาอุด มหาอำนาจนะครับนะครอบคลุม ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยนะหลวงพ่อเดิมก็ไปเรียน การทำกับหลวงพ่อนี้เนี่ยนะครับหลวงพ่อเฮงนี่แหละนะหลวงพ่อเดิมนะ เนี่ยครับนะสวยงามมากเลย มหาอุดนะครับมหาอุดดีจังเลย ก็เป็น4ตัวสุดท้ายแล้วนะครับนี่เลยสวยงามมากนะครับ ก็เห็นว่าเขาเหมือนกันก็เลยทำคลิปเดียวไปเลยนะครับ นี่เลยนี่เลยสวยงามมากเล็กเบา เล็กเบาดีนะครับติดตัวง่ายนะครับติดตัวง่ายนะครับ นี่เลยเอาตะแคงไปแล้ว นี่เลยนี่เลย เนี่ยนะ แพงนะครับเห็นเล็กๆขนาดนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับเนี่ย นะสิงห์ปากเป็ดของหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินจังหวัดนครสวรรค์นะครับหายากส่วนใหญ่แล้วคนใกล้ๆวัดเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเมื่อทำเสร็จแล้วลงเทพหมดครับ ก็ไปได้คนมีตังแถวกรุงเทพหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็หลวงพ่อก็ทำไปถวายในหลวงเนี่ยนะรัชกาลที่5ที่ท่านเคยผ่านมา ทางชลมารคเนี่ยหรือว่ามาทางน้ำเนี่ยก็แวะขึ้นไปท่านก็เลยคุยกันสนิทกันเวลาหลวงพ่อเฮงเนี่ยนะครับ มีสิ่งนี้ก็ไปถวายท่านแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะได้กับคนในเมืองนะดูแล้วอ่ะ ผมเคยเข้าไปข้างๆวัดเขาบอกว่าโอ้โห มีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่ข้างๆวัดเนี่ยนะ แล้วก็คนใหญ่โตทั้งนั้นเลยเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านแค่นั้นเองอ่ะมีไม่น่าจะเกิน3ตัวนะส่วนใหญ่ก็เอาไปกรุงเทพหมดเลยนะครับนี่คือมหาอุดมหาอำนาจนะครับ เนี่ยครับเป็นสิงห์ของหลวงพ่อเฮงนะครับสิงห์ปากเป็ดของหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินจังหวัดนครสวรรค์หายากนะครับไม่ใช่หาง่ายๆผมนี่ฟุกหรอกคนแก่เขาเก็บไว้ก็เลยได้เยอะ ดูเนื้อหาเขาจะผิดกัน กับของหลวงพ่อเดิมนะ ก็เนื่องจากบางครั้งเนี่ยก็ใช้ <coughs> จะใช้เขี้ยวอ่ะเขี้ยวเสือทำหรือว่าแกะอะไรอย่างนี้ แล้วก็หรือไม่ก็เป็นงาประเภท งากำจัดงากำจายนะครับเห็นไหมครับสีจะแตกต่างกับสิงห์ตระกูลของหลวงพ่อเดิมครับเนี่ยมันแตกต่างนะครับ นะแตกต่างกับธรรมดาเลยนี่ได้จากคนแก่อายุ 97 ปีขึ้นไปนะเขาเก็บไว้ก็เลยไปประหลอกเขาก็เลยได้มาอยู่4ตัวนะครับ <coughs> พุทธคุณนี่สุดยอดเลยนะครับมหาอุดเลยครับ ยิงไม่ออกนะครับยิงไม่ออก ใครสนใจก็ว่ามา และถ้าใครดูแล้วชมแล้วกดติดตามเลยนะครับ กดติดตามตรงหน้าจอนั่นแหละหน้าจอโทรศัพท์เราเนี่ยจะมีคำติดตามตัวหนังสือดำๆแดงๆกดเลยครับ ก็จะได้ รับชมคลิปต่อไปได้ง่าย พอเด้งขึ้นมาเนี่ยก็ได้เห็นเลย คนทำคลิปก็จะได้มียอดวิวเอาไว้ สนับสนุนเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC โชคดีที่ได้ สิงห์ปากเป็ดของหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินไว้บูชานะครับ แต่ก็คงจะไม่ง่ายนะ แต่ไม่แน่นะ คนที่อุตรดิตถ์ยังมีได้มาเลยผมเห็นนะ นู่นไปโผล่ที่อุตรดิตถ์1ตัวนะครับ ที่เห็นนะใช่เลย หายากนะครับ ของปลอมยังไม่มีเลย เพราะมันทำไม่เป็นทำไม่ได้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ สิงห์ปากเป็ดของหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดิน สุดยอดแห่งพุทธคุณมหาอุด สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ หน้าจอคำว่าติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ